สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นเกมDriving Simulator นะครับ หรือว่าขับรถนะครับ เดี๋ยวน้องผมจะเล่นด้วยนะครับ นี่ก็คือผู้ช่วยกาต้านะครับ เดี๋ยวน้องก็จะขึ้นรถนะครับ เดินช้ามากเลยนะครับ <laughs> ต้าไม่ขับเองเหรอ น้องผมขึ้นมาแล้วนะครับ ไปกันต่อ เราจะขับไปต่อนะครับ สวัสดีโรโรตอนนี้รถผม โอเคนะครับ สปอนรถใหม่นะครับ รถผมติดบ้าไปแล้ว ต้าจะขึ้นรถใหม่แล้ว ไม่รอแล้วนะ ต้าไม่ขับเองอะ ต้าขับเองเถอะ
ตั้งอยู่
ต้าไม่ขับเอง
เดี๋ยวผมไม่ค่อยอยู่
อยู่นี่ เดินไปดิ ต้าก็ขับเองเถอะ ขับเองเลย ขับนำไปเลย นี่ครับรถน้องผมนะครับช้ามากนะครับ รถผมเป็นรถที่แรง แต่ก็ยังไม่แรงสุด ชนรถน้องผมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ตามทัน รถเราแรงนะครับ รถน้องเรากากๆครับ ครับรถน้องเราหายแล้วนะครับ หรือว่าเราหลงทางครับ นี่นะครับขับรถแบบนี้เลย <coughs> นี่เราหลงทางกับน้องนะครับ แข่งนะครับ อันนี้เราจะไปแข่งนะครับ แข่งกับน้องผมนะครับ ค้างอยู่นะครับ ดูน้องผมแซงเลยครับตอนนี้ครับ ที่3แล้วนะครับ ค่อยๆแซงมาครับ ที่2แล้วนะครับ เฮ้ยหลุดข้างทางนะครับเรียบร้อยนะครับยกเลิกการแข่งนะครับ หลุดข้างทางนะครับ นี่ทุกคนก็ต้องเห็นนะครับว่าหลุดข้างทาง ใช้น้ำใหม่ นี่นะ มันต่อนะครับ นี่นะครับเราอยู่อันดับหนึ่ง ดึงมาดับ
อะไรนะคะไปที่อะไร
ไปต่อเลยครับไม่ต้องรอใครทั้งนั้นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแพ้เอานะครับ ลงมาแล้วนะครับ เข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งนะครับ ได้เงินรางวัล 3,050 บาท น้องผมอยู่อันดับที่3นะคะตอนนี้ก็มาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันนะครับ
เลิกแข่ง
แป๊บนึงครับผมแค่นัดเจอน้องครับ
ไม่แข่ง
ฮะ โอเค
อ่ะทำไมแข่งคนเดียว
อีค้างเหรอ เฮ้ย รถกระเด็นในนี่เลยแป๊บนึงนะ
โอ้
แป๊บนึงนะต้า
ตอนนี้ให้ตาแซงไปก่อนเลย ข้าทำยังไง
แป๊บนึงต้าอย่าพึ่ง เราไปเดี๋ยวเราจะลองนั่งรถน้องเรามั่งนะครับ เราอยากพึ่งรอด้วย เบรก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  เฮ้ยมันทำไมมันไปข้างหน้า ทำไมมันไปข้างหน้า ขับเป็นฝั่งอยู่นะครับตอนนี้ รถอยู่ดีๆก็ซิ่งเองนะครับรถน้องผม ตอนนี้กำลังรถน้องผมกำลังขึ้นมารับนะครับ
มาเลยค่ะมาเลย
นี่ครับ หยุดก่อนจ้า
ป่าเด็กก็ขึ้นมาสิ
นี่นะครับขึ้นรถน้องผมมาแล้วนะครับ ตูม มาดูกันนะครับว่าน้องผมจะแข่งเก่งแค่ไหนนะครับ รถช้ามากเลยนะครับดูกิโลเมตรดิ ช้ามาก เดี๋ยวได้แป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้ว
แป๊บนึง นี่ขอ
ตามมาโอเวอร์
ขี่รถน้องผมเลยอ้าวเรียบร้อย
บาย เฮ้ยอย่า
น้องผมก็ซิ่งไม่ใช่น้อยนะเนี่ย โอ้ยชนผมกระเด็นเลยนะครับเนี่ย โหดอ้าวทีนี้ก็วิ่งลงไปเลยอ้าววิ่งผิดของกันแล้ว รอด้วย
บายบาย
ไปดิ ตกน้ำ
ไม่รอบายบาย โอ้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 
เรียบร้อยนะครับวิ่งตกน้ำไปเลย
ตกน้ำ
เบอร์ต้าก็ออกจากรถแล้วก็ไปหาทางขึ้นแล้วก็สปอนรถมา รถผมเป็นสีดำแบบสุดเท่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 ระเบิด
เฮ้ยหยุด มาตรงนี้
อะไร
ก็มาตรงนี้ครับก็ตรงนี้
พี่หาไม่เจอ
ก็ต้องไปตรงไหน
ต้าก็รีเซ็ตตัวดิ แล้วเดี๋ยวพี่ไปรับ
โอ้ย
เฮ้ยออกทำไมอ่ะ
ต้องนั่งรถไป
โอเคครับเดี๋ยวจะมีแขกมารับนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับน้องเรานะครับ เราต้องนั่งรถไปเราต้องขับรถไปก่อน นี่นะครับปีน รีบโอ้ ขึ้นมาผิดทางนะครับทุกคนเฮ้ย มีเพื่อนหนีนิสัยไม่ดี นี่นะครับ มันค้างนะครับ เอ้ยบินได้นะครับ ตกน้ำนะครับเราจะลองขับรถอีกคันหนึ่งไปนะครับ รถคันแรกของเกมนี้เลยนะครับไม่ใช่นะครับรถคันแรกของผม ขึ้นอีกขึ้นไม่ได้ เบอร์รถไม่แรงพอ เอาไปเลยครับขับไปรับน้อง เฮ้ย
นั่งเท้าดีกว่า
ถึงแล้วนะครับ
โอ้แล้วคนนี้โคตรสวยอ่ะ สวยกว่าของกันอีก
ก็ขึ้นไปดิ จะให้แข่ง จะให้แข่งเหรอ จะให้แข่งเหรอ จะให้แข่งโอ้โห นู่ เฮ้ยมันว่าเราว่ากากนะครับ โอเค ก็ได้แข่งก็ได้ บินได้เท่มาก เราจะเข้าท่อ
เค้กอยู่ ไปดูราคานะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ